ความจดจำอันดีงาม คือการได้บูชาพระพุทธเจ้า 28 พระองค์ เปิดไฟโซลาร์เซลล์ถวายเป็นพุทธบูชา เป็นความทรงจำที่ดีงามนะ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo me sabbabuddhānaṃ uppannānaṃ mahesīnaṃ. Taṇhaṅkaro mahāvīro medhaṅkaro mahāyaso, saraṇaṅkaro lokahito dīpaṅkaro jutindharo, koṇḍañño janapāmokkho maṅgalo purisāsabho, sumano sumano dhīro revato rativaḍḍhano, sobhito guṇasampanno anomadassī januttamo, padumo lokapajjoto nārado varasārathī, padumuttaro sattasāro sumedho appaṭipuggalo, sujāto sabbalokaggo piyadassī narāsabho, atthadassī kāruṇiko dhammadassī tamonudo, siddhattho asamo loke tisso ca vadataṃ varo, phusso ca varado buddho vipassī ca anūpamo, sikhī sabbahito satthā vessabhū sukhadāyako, kakusandho satthavāho konāgamano raṇañjaho, kassapo sirisampanno gotamo sakyapuṅgavo. Tesāhaṃ sirasā pāde vandāmi purisuttame, vacasā manasā ceva vandāmete tathāgate, sayane āsane ṭhāne gamane cāpi sabbadā. Taṇhaṅkara medhaṅkara saraṇaṅkara dīpaṅkara koṇḍañña maṅgala sumana revata sobhita anomadassī paduma nārada padumuttara sumedha sujāta piyadassī atthadassī dhammadassī siddhattissa phussa vipassī sikhī vessabhū kakusandha konāgamana kassapa gotame namāmihaṃ. Om paṭhavī คงคา bhummā devā namāmihaṃ. นะมะ พะทะ ขอพระพุทธคุณพุทธเจ้า 28 พระองค์ และคุณของแม่พระธรณี จงรวมกันเป็นตบะ เป็นพลปัจจัย ข้าพเจ้ามีพละกำลังเป็นปกติดังเดิม ให้ข้าพเจ้ามีชัยชนะอันเป็นมงคลในการทุกเมื่อเทอญ บุญกุศลทั้งหมดที่ข้าพเจ้ากระทำแล้วในชาตินี้ ขอยกถวายพระพุทธเจ้า 28 พระองค์เป็นพุทธบูชา บุญกุศลทั้งหมดที่ได้ยกถวายพุทธเจ้า 28 พระองค์เป็นพุทธบูชาแล้วนั้นเป็นบุญกุศลที่มีผลมาก มีอานิสงส์มาก ก็ขอ ยกให้พญาสินทราหูโพธิสัตว์ แล้วก็แบ่งให้เป็นส่วนบุญให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายนะ เทวดาทั้งหลายที่รักษาตัว เทวดาทั้งหลายที่เสวยอายุ เทวดาทั้งหลายที่เป็นเจ้าที่เจ้าทาง องค์เทพองค์ธรรมดวงจิตดวงวิญญาณทั้งหลาย ด้วยบุญกุศลนี้นั้น ขอให้ข้าพเจ้าจงเป็นผู้มีสติอันเกิดจากปัญญาแห่งธรรมะอันบริสุทธิ์ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์ ขอธรรมะอันบริสุทธิ์ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์และคุณของพระรัตนตรัย จงปกปักคุ้มครองรักษาข้าพเจ้าและเครือญาติบริวารของข้าพเจ้าทุกๆ คน ให้หลุดพ้นจากบาปทั้งปวง ให้หลุดพ้นจากทุกข์ทั้งปวง นับตั้งแต่วินาทีนี้จนตลอดไปในทุกภพทุกชาติเทอญ ขอให้ทุกท่านทุกคนนะ จงมีความสุขมีความเจริญนะ ปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดที่เป็นไปโดยชอบประกอบด้วยธรรม ขอให้สิ่งนั้นพึงพลันสำเร็จตามมโนรถทุกประการเทอญ เอาไว้พบกันใหม่ เจริญพร